สวัสดีค่ะมาพบกับ Amaidemy แล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนการเร่ง speed หรือ slow motion ของวิดีโอนะคะ โดยใช้แอปมือถือที่ชื่อว่า VideoShow นั่นเอง มาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนแรกเราเลือกวิดีโอนะคะที่แก้ไขวิดีโอเนาะ แล้วก็เลือกวิดีโอนะคะ แล้วก็ เลือกวิดีโอที่ต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะว่าวิดีโอที่เรายังไม่ได้ดัดแปลงเนี่ย เป็นยังไงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ7วิกว่าๆเนาะเกือบ8วิ แบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแก้ไขนะคะ โดยที่ไปที่การแก้ไขค่ะ แล้วก็แก้ไขคลิปนะคะ พอเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นมีรูปกรรไกรมีขยาย มีสับเปลี่ยนนะคะ แล้วก็มีตัวรูปบวก แล้วก็มีความเร็วเนี่ยค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ซึ่ง เราสามารถปรับระดับได้ค่ะว่าเราต้องการเร็วช้าเท่าไหร่ เดี๋ยวลอง2เท่าก่อนนะคะ 2x นะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ มันก็จะทำการแปลง วิดีโอให้นะคะ ให้เร็วขึ้นเนาะ เพราะเราเอาเป็น2เท่านะคะ เร็วเป็น2เท่า เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เคยลอง ใช้แอปนี้นะคะ ลองไปหาโหลดได้นะคะ ที่ Playstore นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในระบบ iOS เนี่ยจะมีให้โหลดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าแอปนี้ใช้ดีมากๆเลย ใช้มาตลอดนะคะ ใช้ง่ายใช้ดี คุณภาพเยอะนะคะ มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะมากนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะ โอเค พอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เห็นไหมคะว่าเร็วขึ้นแล้วก็เวลาเนี่ยเหลืออยู่แค่4นาที 4วิกว่าๆเอง เร็วมากนะคะ นี่ค่ะ แล้วถ้าเกิดเราจะทำให้ช้าลงนะคะ เดี๋ยวเราลบทิ้งก่อน จะทำให้ช้าลงนะคะ เราก็ไปกดที่เดิมค่ะ ไปกดที่การแก้ไขนะคะ แล้วก็ แก้ไขคลิปนะคะ ไปที่ความเร็ว เราสามารถเปิดปิดเสียงได้นะ นี่ แล้วก็ลดลงค่ะ เอาสักครึ่งหนึ่งนะคะ จากวิดีโอต้นฉบับนะคะ เดี๋ยวรอเขาแปลงนะคะ พอกดตกลงเนี่ย ก็จะทำการแปลงไฟล์นะคะ ให้ได้ขนาดที่พอดีนะคะ กับที่เราเลือก การแปลงไฟล์เนี่ยก็จะใช้เวลาเท่ากับระยะเวลาของวิดีโอเนาะ ถ้าเกิดยิ่งวิดีโอเนี่ยที่นานๆก็จะแปลงนานขึ้นนะคะ ขนาดอันนี้แค่7วิก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะ จะถึง 100% ละ รอแป๊บหนึ่งนะคะ น่ะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าคลิปเนี่ยมีความยาวขึ้นนะคะ เป็น 15 วิเลย แล้วก็ภาพเนี่ย slow motion ลงนะคะ นี่ ใช้ง่ายมากๆค่ะ แอปนี้นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดได้นะคะ อย่าลืมที่ Playstore อันนี้เปลี่ยนเป็น 2 เท่าแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง เป็นยังไงคะ ใช้ไม่ยากเลยนะ แล้วก็สามารถกดเซฟได้ที่ปุ่มส้มมุมขวาบนนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ